สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Glitter Tarot by Eng อีกครั้งนะคะ Channel ที่จะทำให้คุณดูไพ่ Tarot เป็นแบบง่ายๆ สอนแบบง่ายๆ อธิบายง่ายๆ สไตล์เพื่อนสอนเพื่อน เฮ้ ตบมือ อันนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะ เป็นคลาสสอนไพ่ คลาสที่ห้าแล้ว ทุกคนเปิดคลิปมาอาจจะตกใจ โอ้โห นี่มันไพ่อะไรเนี่ย ทำไมมันดูเหมือนแต่ไพ่น่ากลัว ใช่แล้วค่ะ มันคือไพ่แรง วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ถ้าใครไม่เข้าใจไพ่แรงคืออะไร กลับไปดูในคลิปศูนย์สี่นะคะ อิงมีอธิบายเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าไพ่แรงคืออะไร และมันเป็นอย่างไรบ้าง มีอิทธิพลยังไง ในคลิปนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำนายและการตีความในคลิปศูนย์หก อิงอยากจะขออีกนิดนึง คืออิงเชื่อแหละว่า ทุกคนอยากทายไพ่แม่น หมอดูมือโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยพยายามเรียนรู้หาวิธีทำยังไงได้ให้เราทายแม่นให้เจ้าชะตาสะอึก ให้มันตรงเรากับโอ้โหมีตาทิพย์มีญาณทิพย์ แต่ถ้าดูกันไปสักพักหนึ่งพวกมือเก่าๆอ่ะอิงเชื่อว่าทุกคนจะคิดเหมือนกับอิงก็คือ การทายแม่นก็สำคัญแหละ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าและสำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ที่จะเมื่อไหร่บ้างที่เราจะไม่ทาย มีอะไรบ้างที่เราไม่ควรทาย ไพ่เนี่ยจะว่าไปเขาทายหมดละค่ะ เปิดออกมายังไงก็ทายจะทายมากทายน้อยทายแบบคลุมเครือทายแบบอย่าทายดีกว่า แต่ลึกๆแล้วถ้าเราจะขุดความหมายขึ้นมาจริงๆเราขุดกันได้หมดอ่ะ มันมันมีความคำทำนายคำแปลอยู่แล้ว แต่เราต้องเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ควรจะทำไพ่หน้าตายังไงคำถามแบบไหนเจ้าชะตาแบบไหนที่เราควรจะขอข้ามไม่ทาย ยกเลิกนัดไปก่อนหรือขอเลื่อนนัดไปก่อน อันนี้สำคัญมากนะคะ ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่จะปกป้องตัวหมอดูแล้วก็เจ้าชะตาเอาไว้ได้ ทั้งหมดนี้อิงสรุปมาจากประสบการณ์ที่สะสมมานะคะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือมีแนวปฏิบัติต่างกันออกไป หรือมีอาจารย์ที่ไปเรียนรู้มาสอนต่างกันออกไป ก็ไม่ผิดย้ำอยู่เหมือนเดิมว่ามันแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน แล้วก็ความเชื่อของแต่ละคนไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ ดังนั้น ในคลิปนี้หัวข้อก็คือเมื่อไหร่ที่หมอดูไม่ควรทาย จะมีทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน และส่วนที่สองของคลิปก็คือวิธีป้องกันอาถรรพ์จากไพ่ ถ้ามี ถ้ามีนะ อันนี้ย้ำอีกเหมือนกันว่าบางคนอาจจะเชื่อว่ามี บางคนอาจจะไม่เชื่อ ส่วนอิงเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง <laughs> เนาะเป็นแนวแบบยังไงก็ได้สบายๆสไตล์อิงอ่ะก็คืออยากอยากจะเชื่อก็เชื่อไม่อยากเชื่อฉันก็ไม่เชื่ออันนี้ตัวอิงเองยังอิงยังแบ่งเป็นสองแบบเลยก็คืออิงก็ไม่ค่อยเชื่อแหละแต่ก็กันไว้ดีกว่าแก้ดังนั้นมันก็เลยเหมือนเชื่อนิดๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันนะคะจะอยู่ส่วนท้ายของคลิป คั่นโฆษณากันอีกนิดนะคะ <laughs> มาตามสัญญาทุกคลิปที่เป็นการสอนไพ่จะขอคั่นโฆษณาด้วยหนังสือที่อิงเขียนเองสองเล่มเล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองมีรีวิวเรียบร้อยแล้วเล่มนี้จะเป็นการปูพื้นฐานแล้วก็ความหมายพื้นฐานของแต่ละใบเล่มนี้จะลงรายละเอียดเรื่องการทายไพ่การตีความการโยงไพ่การวางไพ่แต่ละแบบมีเคสเจ้าชะตาอะไรให้ดู ถ้าสนใจ ลิงก์การซื้อสั่งซื้ออยู่ข้างล่างนะคะอยู่ข้างล่างคลิปเลย เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยก็คืออย่างไรที่ไม่ควรทาย ข้อที่หนึ่ง สำคัญที่สุดอิงเลยยกมาเป็นข้อแรกก็คือเราจะไม่ทายถ้าคำทำนายนั้นขัดกับหลักทางการแพทย์และขัดต่อศีลธรรม เหมือนง่ายแต่ยากนะ อิงเชื่อว่ามีหมอดูหลายคนเลยที่มองข้ามจุดนี้ไป ยกตัวอย่างเช่นอ่า ไพ่เจ้าชะตาไม่สบาย ป่วยเป็นมะเร็งหรือหรือ ไม่มีลูกทำไงก็ไม่มีลูกสักทีไพ่ขึ้นใบนี้มาสองใบนี้มา อิงเนี่ยมองดูปุ๊บหนึ่งรู้เลยว่า คนคนนี้จะต้องไปบนควรจะต้องไปบนเทพหรือไปแก้บนหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะแถมใบนี้อีกใบขึ้นมาอย่างเงี้ยชัวร์เลย ไปอาจจะไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้แล้วไม่ได้แก้หรือ อยากจะหายต้องไปบนกับเทพองค์ไหนก็ตาม ถามว่าอิงทายไหมอิงไม่ทายรู้แหละแต่ไม่ทายเพราะอะไร อิงส่วนตัวอิงว่า อิงยึดหลักตรงนี้ค่ะคือจะไม่ให้ขัดกับหลักการแพทย์เด็ดขาด ถ้าสิ่งที่ทายนั้นจะทำให้เขา หันหลังให้หมอหันหลังให้ยาไม่เลือกการผ่าตัดไม่เลือกการกินยาแล้วไปบนบานศาลกล่าวไป ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์อิงไม่ทาย ไพ่ถึงไพ่จะตายทายก็ตามอิงก็จะสกิปไปอิงอาจจะพูดแค่ว่าอืมหาหมอก่อนนะแล้วก็อาจจะเสริมเรื่องเอ่อไปไหว้พระไปลองมีมีเทมีพระองค์ไหนมีเทพองค์ไหนที่เรานับถือในใจไหมอิงจะบอกอิงจะถามเจ้าชะตาแบบนี้ถ้าเขาบอกว่ามีนู่นนี่ก็อ่าลองไปขอพรนะลองไปลองไปไหว้ดูแต่ต้องหาหมอนะถ้าไม่หาหมอไม่หายนะอิงจะย้ำถึงแม้ไพ่จะไม่พูดตรงนี้เลยก็ตาม อิงจะย้ำว่ายังไงก็ต้องกลับไปหาหมอนะหมอสำคัญที่สุดหรือกรณีเจ้าชะตา อยากจะท้องไม่ท้องสักที แล้วไพ่ขึ้นแบบนี้ว่าให้ไปบน อิงก็จะพูดว่า มันมันมันค่อนข้างจะ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย เลิก การไปหาหมอแล้วไปบนขอลูกแทน คือคนที่ที่เขาอยากจะมีลูกเนี่ยส่วนใหญ่ เขาจะต้องผ่านการ ปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์มาพอสมควรแล้วแหละเขาถึงมาดูไพ่ทาโร่กัน บางคนถ้าเจอคำทำนายแบบเราไปว่าเฮ้ยไปบนเลย เขาจะทิ้งการไปหาหมอทันที ซึ่งบางทีเราไม่รู้ เพราะเราเองก็ไม่สามารถมั่นใจว่าไพ่เราแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีมันอาจจะต้องควบกันทั้งสองศาสตร์ คือวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์ ก็คืออาจจะต้องไปบนด้วย แล้วก็หาหมอด้วย ถึงจะมีลูกได้ ดังนั้นเราจะไม่ทายอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะต้องย้ำเสมอว่าคุณจะต้องไปหาหมอ ต้องทำตามหลักวิทยาศาสตร์ก่อน และอาจจะไปบนก็ได้ อาจจะไปไหว้พระขอลูกก็ได้ แล้วแต่อันนี้เป็นแค่ออปชั่นเสริม เราจะไม่เน้น ทั้งที่จริงๆไพ่ขึ้นมาเนี่ยคือเน้นมากนะ แต่อิงอย่างที่บอกค่ะ จะไม่ทำกับขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ กับขัดกับเรื่องศีลธรรมแน่นอน ต่อมาอย่างเรื่องศีลธรรมอย่างเช่น ไพ่เปิดมาเลย ใบนี้มา ส่วนอีกใบหนึ่งเห็นละเป็นผู้ชายคนหนึ่งมีครอบครัวมีลูก โห ชีวิตเขาดีมากเลย ส่วนตัวชะตาเจ้าชะตาเป็นใบนี้ขึ้นมา ดูก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไร แปลว่าเจ้าชะตากำลังจะเข้าไปเป็นมือที่สามในครอบครัวเขา แล้วมันมีไพ่ ควีนเหรียญอยู่ตรงนี้ ซึ่งแปลว่าโอ้โห มาเหนือด้วย จะชนะด้วย จะไปเอาเขาคืนมาได้ด้วย จะไปแย่งเขามาได้ด้วย เราเป็นหมอดูเราคงไม่อยากมีส่วนร่วมกับการกระทำผิดบาปอันนี้แน่นอน วิธีที่อิงจะทำก็คือ อืม อะไรที่ผิดศีลห้าข้อมันไม่ดีนะ อิงจะเตือนเขาอย่างนี้ก่อน คนเราควรจะต้องรักษาศีลห้าไว้ ควรจะต้องมีการตั้งสติเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยถลำลึก เพราะการสร้างบาปเนี่ย ไพ่ทาโร่ไม่ช่วยทำให้คุณหลุดพ้นจากบาปนะ ไม่ทำให้คุณหลุดพ้นจากนรกแน่นอน ฉะนั้นจะทำอะไรต่อจากนี้ให้ตั้งสติ คิดดีๆ อย่าทำลายอนาคตตัวเอง อิงจะทิ้งเอาไว้เท่านี้แล้วอิงก็จะไม่ทายต่อเลย อาจจะพูดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกี่ยวบ้าง แต่อิงจะไม่พูดให้เขารู้ตัวเด็ดขาดว่าเขามีสิทธิ์จะไปแย่งผู้ชายคนนั้นมาได้ ตรงนี้ก็คือจะไม่ทายให้ขัดต่อหลักศีลธรรม ก็จะทายเท่าที่ไพ่ให้มา สมมติไพ่ให้ข้อมูลมาเป็นร้อยรายการเลย สักห้าสิบรายการจะเป็นการพูดถึงว่าเขาจะไปแย่งมาได้นะ แล้วเขาก็จะได้อยู่กับผู้ชายคนนี้นะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น อาจจะพูดถึงเรื่องจิตใจชะตา อิงก็จะทายกับอีกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย จะไม่ไปแตะเรื่องที่ว่าเขาอาจจะแย่งมาได้ แล้วจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะอิงรู้สึกว่าอย่างที่บอก ไม่อยากไปมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดของเขา ไม่อยากไปเสริมความมั่นใจให้เขา ถามว่าสิ่งที่เราทำจะเปลี่ยนอนาคตเขาไหม ก็ไม่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่กับเขา เขามีดวงสมพงษ์กัน จะต้องได้มาอยู่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันในช่วงนึง ก็ให้มันเป็นไปตามนั้นแหละ การที่เราจะทายหรือไม่ทาย ไม่มีผลกับเขาแน่นอน ต่อให้เราไม่พูดถึงเลย เขาก็ต้องเอาผู้ชายคนนี้มาอยู่กับเขาได้อยู่ดี อันนั้นก็ให้เป็นเรื่องของเขาไป เราก็อย่าเข้าไปมีส่วนร่วมเลย สกิปนะคะ <laughs> เรื่องนี้อิงค่อนข้างซีเรียสมาก เวลาเปิดมาเจอเรื่องแบบนี้ อิงจะรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยอยากทาย ข้อถัดมาล่ะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ควรทายไพ่ เราไม่ควรทาย ถ้าการทายนั้นเป็นการฟันธง การฟันธงนั้นมีผล ต่อชีวิตเจ้าชะตาครั้งใหญ่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่างๆ ยกตัวอย่างมันก็จะคล้ายๆข้อหนึ่งอะค่ะ คืออย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นมะเร็ง แต่ไม่อยากรักษาแล้ว เลือกไม่ได้ระหว่างสองทางคือกลับบ้านไปเลย ไปไปกินน้ำสมุนไพรไหว้พระไหว้เจ้าอยู่ที่บ้าน รอ รอชะตาชีวิตของตัวเอง รอเวลาของตัวเอง หรือสู้รักษาดี ถ้ารักษาก็ต้อง ไม่ได้การันตีผลจะหาย อาจจะตายเร็วกว่าเดิม อาจจะตายอย่างทรมานด้วย ควรจะทำอย่างไรดี นี่มันคือการตัดสินชีวิตเจ้าชะตาเลยนะ ว่าชีวิตที่เหลือเขาจะอยู่อย่างไร แต่แล้วเขายกให้ไพ่เป็นผู้ตัดสินใจให้ เฮ้ย หมอดูนี่ซดยาพาราสามกระปุกกันเลยทีเดียว เวลาอิงเจออย่างนี้อิงจะไม่อยากทายเลยอะค่ะ อิงจะใช้วิธีนั่งคุยจับเขาคุยกับเจ้าชะตาก่อน ก็คือเรื่องของเรื่องคือจะไม่ทายแหละ ทำไงก็ได้ที่ฉันจะไม่ทายคำถามเนี้ย จับเขาคุยก่อนว่า หนึ่ง อันนี้เป็นวิธีแก้นะคะ หนึ่ง คุณมี แนวโน้มมีคิดไว้หรือยังว่าอยากจะทำยังไง ถ้าไพ่ออกมาแบบไหน คุณจะเชื่อไพ่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆลึกๆคุณมีทางของคุณอยู่แล้วแหละ ที่คุณเลือกเอาไว้แล้ว ถ้าเจ้าชะตาบอกว่า เออ เขาก็มีเลือกไว้ในใจอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น หมอดูขอดูเฉพาะทางนั้นนะ อิงจะบอกแบบนี้ ขอดูเฉพาะทางนั้น อย่างเช่นเขาเลือกแล้วว่าจะสู้จะผ่าตัด โอเค เดี๋ยวอิงจะดูให้ แต่ดูเฉพาะว่าถ้าผ่าตัดแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ผ่าตัดแล้วชีวิตจะดีไหม จะแข็งแรงไหม หรือมีทางแก้ทางช่วยอย่างไรได้บ้าง อิงจะดูทางนั้นและอิงก็จะไม่ดูอีกทางหนึ่งเลย เพราะอิงไม่อยากมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตของเขา และไม่อยากให้เขาเอาเรื่องสำคัญในชีวิตมามาโยงกับไพ่ หรือ กรณีคำถามเดิมแต่เจ้าชะตาคิดไม่ได้จริงๆ ทำไงก็ไม่ได้จริงๆ มาอ้อนวอนขอร้องว่าช่วยดูให้หน่อยเถอะคิดไม่ได้จริงๆ ทำยังไงดี อิงจะใช้วิธีเปิดไพ่เปรียบเทียบค่ะ ก็คือเปิดไพ่ข้างบนสามใบ ข้างล่างสามใบ ข้างบนหมายถึงทางเลือกที่หนึ่ง ข้างล่างหมายถึงทางเลือกที่สอง ไพ่แบบนี้เดี๋ยวอิงจะมีสอนในคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าเปิดไพ่เปรียบเทียบคืออะไร เปิดอย่างไร อิงใช้เยอะเหมือนกัน กลับมาที่ไพ่เปรียบเทียบ ข้างบนอาจจะหมายถึงสามใบบนอาจจะหมายถึงทางเลือกที่จะผ่าตัด สามใบล่างหมายถึงทางเลือกที่จะไม่ผ่าตัด แล้วอิงจะเล่าว่าแต่ละทางเลือกเนี่ยจะนำไปสู่ผลอย่างไรบ้าง สุดท้ายไพ่ไม่เลือกให้คุณไปเลือกเอง ดังนั้นข้อสองก็คือตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ทายฟันธงให้ถ้าคำถามนั้น มันมีผลครั้งใหญ่ต่อชีวิตเจ้าชะตา เราจะใช้วิธี บอก ผลลัพธ์ของทั้งสองทางแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องไปตัดสินใจเอง ข้อถัดมานะคะ แบบไหน ที่หมอดูไม่ควรทายนะคะ เราไม่ควรจะทายถ้าเจ้าชะตาดูหมกมุ่นเกินไป หมกมุ่นคืออะไร ไพ่มันจะบอกเลยจ้า เปิดไพ่มาปุ๊บ ตืดตืดตืดโอ้โหเรียงเรียงไพ่เรียงกันไปหมดเลย เนี่ยมีอยู่นี่เลยหนึ่งสองสามสี่สี่ใบเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยค่ะเต็มไปหมดไพ่ดาบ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 ดูละ โอ้โหนี่หมกมุ่นถึงขั้นไมเกรนรับประทานอีกนิดจะเป็น ซึมเศร้าแล้วอิงเปิดไพ่อิงก็จะเตือนว่าเออไปมีสติก่อนนะ ลองกลับไปอยู่กับตัวเองก่อนไปคุยกับตัวเองก่อนขอพักสักนิดนึงเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยอิงเดาได้เลยว่าเจ้าชะตาต้องเคยไปดูไพ่ที่ไหนมาก่อนแน่นอนอาจจะดูทางเว็บ ส่วนใหญ่ดูทางเว็บกันมาก่อนแล้วดูกันมาเป็น สี่ห้ารอบแล้วเพราะมันฟรีมันเปิดง่ายแล้วดูเราไม่เข้าใจเลยมาหาหมอดูให้ช่วยดู ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยดวงช้ำไปแล้วมาเปิดไพ่อิงเนี่ยไพ่ก็จะเตือนว่าคนนี้มีความหมกมุ่นนะไพ่ที่ออกมาจะไม่ตรงเพราะว่าจิตใจจิตใต้สำนึกของเขาไม่แข็งแรงอยู่ในสภาวะที่มีความสับสนเยอะมาก พอจิตใต้สำนึกไม่แข็งแรงไพ่ก็จะออกมาไม่ตรงอิงก็จะบอกกับเจ้าชะตาตรงๆว่าไพ่ฟ้องแบบนี้มาว่าคุณกำลังคิดมากอยู่จิตใจของคุณกำลังอ่อนแอ ให้ไปรีแลกซ์ก่อน ไปอยู่กับตัวเองก่อนขอเวลาสัก สามสี่ วันถ้าจิตใจดีขึ้นค่อยกลับมาดูใหม่ที่อิงไม่ดูก็เพราะหนึ่งต่อให้ทายตรง แล้วถ้าเป็นเรื่องไม่ดีอะแล้วเราทายตรงด้วย โหเจ้าชะตาไปคิดมากหัวระเบิดเลยนะคะ จะเป็นบาปต่อหมอดูเปล่าๆแล้วถ้าเรา ทายไปไม่ตรงหรืออย่างอื่นก็ตามยังไงเขาก็จะเอาไปคิดมากสุดท้ายก็คือเขาก็จะคิดมากอยู่ดีไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง และอาจจะไม่แม่นด้วยซ้ำ เจ้าชะตาที่ขึ้นไพ่แบบนี้อิงเลยจะ ขอข้ามก่อนให้เขาไป จูนตัวเองก่อนอิงแนะนำให้ทุกคนทำตามเหมือนกันด้วยถ้าขึ้นไพ่แบบเนี้ยวุ่นวายวุ่นวายขึ้นมาเยอะๆนี่นี่เห็นไหมอิงเลยเป็นเหตุผลที่อิงเอาไพ่พวกเนี้ยขึ้นมาวางไว้ข้างหน้าให้ให้เห็นหน้าตากันเราจะได้ชินว่าเจอไพ่พวกนี้เนี่ยบางทีเราก็ไม่ควรทายนี่ด้วยมีใบนี้อีกใบเมื่อกี้ลืมหยิบใบนี้อีกใบหนึ่งเหมือนกัน เป็นไพ่ของคนคิดมากข้อถัดมานะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ควรทายไพ่ไม่ควรทายไพ่ถ้าเรารู้สึกว่าไพ่นั้นเป็นไพ่ของคนดวงช้ำ ดวงช้ำคืออะไรมีอธิบายไปแล้วในคลาสศูนย์หนึ่งละมั้ง หรือศูนย์สองจำไม่ได้ละ มันคือไพ่ของคนที่ต่อเนื่องมาจากเอ่อ ไม่ควรดูข้อที่แล้วอะค่ะคือคนที่หมกมุ่นดูไพ่มาหลายครั้งมากเกินไปแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่ทำให้เจ้าชะตาเครียดแค่แบบผู้ชายคนนี้ชอบฉันไหมหรือไม่ชอบ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะไม่ได้ทำให้เจ้าชะตาหมกมุ่นอะไร แต่เจ้าชะตาไปดูมาประมาณยี่สิบครั้งแล้วค่ะสามสิบหมอดูยี่สิบครั้งกับไพ่ในเว็บอยู่ประมาณห้าร้อยเว็บ เปิดมาเนี่ยรับรองเลย ไพ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างไพ่ดวงช้ำ อันนี้อิงยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เจ้าชะตาแบบกำลังหมกมุ่นเลยผู้ชายคนนี้ชอบฉันไหมนะ วันก่อนเราสบตากันเขาจะคิดอะไรนี่ เปิดมามาถามหมอดูเปิดมาปุ๊บ โอ้โห ต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยอะเนื้อคู่เลยอยู่กันจนแก่เฒ่ามีลูกมีมีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน ถามเจ้าชะตาก่อน เคยคุยกับเขาหรือยังครับ ยังค่ะ ยังไม่เคยคุยกันเลย เขาเป็นเพื่อนเรียนอยู่ sec เดียวกัน แอบชอบ <laughs> ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ดวงช้ำแน่นอนค่ะ เพราะไพ่อะไม่ค่อยผิดหรอก จะผิดก็ต่อเมื่อดวงมันแบบเป็นแบบนี้ไปแล้ว คือเจ้าชะตาหมกมุ่น แล้วดูบ่อยเกินไปจน จน จิตใต้สำนึกมันมีพลังงานสูง แล้วไปดึงไพ่ออกมาในแบบที่เขาอยากให้เป็นอะอันนี้ทฤษฎีของอิงนะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องความรักอะแล้วขึ้นไพ่ใบเนี้ย อิงจะเช็คก่อนดีๆ เพราะไพ่ใบเนี้ยมักจะมาเตือนให้อิงรู้ว่าคนคนนี้ดวงช้ำไปแล้วเรื่องความรัก เพราะไพ่สิบถ้วยการจะได้เนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะ เอ่อ จากประสบการณ์อิง การจะได้ไพ่สิบถ้วยยากมาก จะรักกันอะไรแค่ไหนนานๆจะขึ้นมาทีสิบถ้วย มันจะขึ้นเป็นเนี่ยสองถ้วยสามถ้วยสี่ไม้เท้าอะไรพวกเนี้ยเป็นเบสิกของคนที่มีดวงที่จะมารักมาเป็นแฟนกัน แต่จะสิบถ้วยเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆ โดยเฉพาะสิบถ้วยแล้วมาเจอสามถ้วยประกบเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเจอเลยยากมาก ต้องเป็นเนื้อคู่ที่ถึงขั้นจะแต่งงานกัน เจ้าชะตามาอายุสิบแปด ยี่สิบ ชีวิตเขายังต้องเจออะไรเยอะกว่าที่จะไปถึงจุดนั้น แต่มันขึ้นไพ่เนื้อคู่อะไรมาแล้ว เฮ้ยมันยาก เราก็จะสงสัยไว้ก่อน โดยเฉพาะคำตอบเนี่ยมันดีเว่อร์ๆเลยเกินกว่าที่เจ้าชะตา คิดเอาไว้ซะอีก อันเนี้ยเสี่ยงละว่าจะดวงช้ำ ถ้าอิงเจอสไตล์อย่างนี้ก็อย่างที่บอกอิงก็จะคำถามเช็คก่อนว่าเคยคุยกันหรือยัง ออกไปเดทกันหรือยัง ถ้าเกิดยังเลยหรือเดทกันครั้งหนึ่งเนี่ย อิงก็จะคุณคะ <laughs> ดูไพ่มาแล้วกี่ครั้งคะ ขอถามหน่อย เคย เคยดูไพ่ใน ในคอมไหม ในคอมก็นับนะ <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่เจ้าชะตาก็จะตอบว่า อ๋อ ดูมาก็สองสามครั้งอะค่ะ ให้คูณสองเข้าไป <laughs> จะเป็นจำนวนที่แท้จริง อิงก็จะบอกโอเค ตอนนี้ดวงช้ำอยู่นะ ให้พักก่อนอีกสองอาทิตย์หรืออีกหนึ่งอาทิตย์ว่ากัน ค่อยกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค <laughs> เจ้าชะตาก็จะแห่แห่โอเค แล้วก็ยอมถอยไป คือถ้าจะให้ทายก็จะพูดกับเขาตรงๆว่ามันไม่แม่นนะคะ มันดูไม่ได้แล้ว ตอนนี้ดวงมันมั่วไปหมดแล้ว ให้รออีกสักพักหนึ่ง ให้ ให้จิตใต้สำนึกกลับมาสมดุลก่อน แล้วมาดูกันใหม่จะแม่นกว่า อ๋อ ไพ่ดวงช้ำเนี่ย ย้ำอีกจุดหนึ่งก็คือบางทีมันเหมือนจะทายได้ เหมือนจะดึงความหมายออกมาได้ แต่ อิงจะขอย้ำไว้เลยว่าถ้าเจอไพ่ที่ดวงช้ำเท่ากับหยุดทายเลยนะคะ ไม่ต้องเอาใบไหนมาทายทั้งสิ้น เพราะมันไม่แม่นทั้งหมดเลย ไม่มีเค้าโครงอะไรที่ถูกต้องมาเลย ให้หยุดทายทันที ไพ่ดวงช้ำจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเจ้าชะตาทายเรื่องคอขาดบาดตาย แล้วไพ่ขึ้นมา โอ้โห ดาบว่อนไพ่แรงๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดาบ ดาบ โอ้ยคิดมาก แฮงแมน แล้วถามเขาจริงๆสถานการณ์มันแย่ขนาดนั้นจริงๆหรอเขาก็บอกเปล่านะไม่ได้แย่ขนาดนั้นอันเนี้ยคือดวงช้ำนี่คือการเช็คว่าดวงช้ำไหมถามว่าเจ้าชะตาคิดมากขนาดนั้นไหมเขาบอกก็ไม่นะไม่ได้คิดมากขนาดนั้นแค่แค่ดูเรื่องนี้บ่อยเพราะว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีแต่ไม่ว่าจะตัดสินใจแบบไหนก็โอเคไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตแต่ไพ่ขึ้นมาขนาดเนี้ย ก็คือดูเกินเกินไปแล้วดูบ่อยไปแล้วแล้วลึกๆเขาคงกลัวที่จะ เลือกผิดผิดหวังแล้วทำให้ชีวิตแย่ จิตใต้สำนึกมันก็เลยไปดึงไพ่แย่ๆออกมาอันนี้คือไม่ตรงกับความจริงแล้วให้หยุดดูเลยแล้วบอกเขาว่าเหมือนเดิมหนึ่งอาทิตย์กลับมาเจอกันใหม่ มาไพ่ขาโหดของเรากลับมากันอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะมาประกอบการเรียนการสอนข้อถัดไป เมื่อไหร่ที่เราไม่ควรทายไพ่ข้อที่ห้านะคะเราไม่ทายถ้ามันเปิดเจอไพ่แรงถึงตาย อิงว่าไม่มีประโยชน์อะทายแม่นก็ไม่มีประโยชน์ ทายไม่แม่นก็ <laughs> เดี๋ยวจะโดนเจ้าตาฉับสับแช่งเอาบางทีเนี่ยมันจะขึ้นไพ่ไพ่ที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับข้องกับดวงถึงฆาตไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าชะตาเองหรือ คนรอบข้างพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อิงบอกไม่ได้จริงๆว่าไพ่ใบไหนจะแปลว่าไพ่ถึงฆาตหรือมีเกณฑ์จะต้องเสียชีวิต เพราะ อิงเชื่อว่าไพ่แต่แต่ละสำรับ ให้นิยามเรื่องนี้ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะหมายถึงไพ่ Death เลยประกบกับไพ่ Tower ถ้าไพ่ Tower ไปไหนช่างมันอ่ะอาจจะเป็นไพ่ Death ประกบกับไพ่ Tower อย่างของไพ่ชุดอิงจะเป็นไพ่ Hermit เจอมาสองสามรอบแล้วไพ่ Hermit ประกบกับใบไหนอีกสักใบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในนี้เลยอาจจะเป็นไพ่ชุดเล็กที่ที่ไม่เกี่ยวข้องแต่เปิดขึ้นมาแล้วมาเขาทำให้อิงรู้สึกได้ว่าเอาละมีคนจะไปละ มีคนที่ดวงเขาถึงถึงฆาตที่จะต้องไปละ ตรงนี้เนี่ยถามว่าอิงทายไหมก็ไม่ทายค่ะ อิงมีเขียนไว้ในหนังสือของอิงด้วยว่าเราเจอกรณีแบบนี้อิงจะพูดแค่ว่าถ้าอิงพอเดาออกได้ว่าค่ะอิงจะพูดแค่ว่าอืมคนคนนั้นคิดถึงเราอยู่นะให้กลับไปหาไปเยี่ยมบ้างหรือ จะทักแค่ว่ามีใครป่วยใครไม่สบายไหมอ่ะอิงก็จะพูดคร่าวๆแค่ว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเจอไม่มีใครหลีกเลี่ยงพ้น จะพูดแค่นี้เจ้าชะตาไปคิดต่อเอาเองอันนี้ก็แล้วแต่ การตีความของเขาแต่เราจะไม่ตีความให้เด็ดขาดเพราะมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเรื่องถึงตายแม้กระทั่งเรื่องที่เกิดอุบัติเหตุแรงๆอิงก็จะไม่พูดเหมือนกันอิงก็จะพูดแค่ว่าช่วงนี้มีสตินะ มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องไม่ดีแต่ก็จะไม่ลงดีเทลมากว่าเรื่องอะไร ให้ไปทำบุญจะทำอะไรให้มีสติทุกเรื่องขับรถให้ระวังไปเที่ยวไหนก็ให้ระวังตัว เก็บเงินเอาไว้เก็บ เก็บสติไว้กับตัวอิงจะอิงจะเน้นตลอดเลยให้ตั้งสติเพราะสติเป็นเครื่องที่ช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างทุกเรื่องทุกสถานการณ์จริงๆสรุป เจอเรื่องคอขาดบาดตาย เรื่องถึงตาย เรื่องถึงฆ่า เรื่องอุบัติเหตุ เราพยายามหลีกเลี่ยงอย่าทายค่ะ เพราะอะไร ไม่ได้เรื่องกลัวอาถรรพ์หรอกนะ เพราะถึงแม่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าชะตา เพราะมันจะต้องเกิดแน่นอนอยู่แล้ว เราแทบจะเลี่ยงไม่ได้ ถ้าไม่แม่นก็ทำให้เจ้าชะตาเครียดเปล่าๆ โดยที่เราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไพ่เราแม่น ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ควรทายไพ่ เราไม่ทาย ถ้าคำตอบของคำถามนั้น ไม่มีประโยชน์กับเจ้าชะตา คือรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่รู้ก็ไม่มีประโยชน์ แถมรู้ไปอาจจะเสียประโยชน์มากกว่าเดิม อย่างคำถามนี้เลยอิงจะยกเป็นตัวอย่างตลอด เจ้าชะตาไม่อยากท้อง แต่มาดูไพ่ว่าท้องไหม ไม่ว่าไพ่จะทายไปในทางด้านไหน ไม่มีประโยชน์กับเจ้าชะตาทั้งนั้น ทายว่าท้อง แต่เจ้าชะตาไม่อยากท้อง อันนี้ไม่มีประโยชน์ เจ้าชะตาเครียดเปล่าๆ เขาต้องไปเสาะหาวิธีทำยังไงถึงจะป้องกันการท้อง เขาก็ต้องเครียดละ แล้วสุดท้ายเขาอาจจะไม่ท้องก็ได้ อ้าว เราไปทำบาปกับเขา หรือเจ้าชะตามาทายว่า เนี่ยแหละค่ะ คำถามเดิม ไม่อยากท้อง ท้องไหม แล้วไพ่ทายว่าไม่ท้อง เจ้าชะตาก็โอเค สบายใจไม่ท้อง ไปกินอยู่นอนแบบ happy ไม่ได้ ไม่ได้ take action อะไรมากขึ้นเพื่อป้องกันการท้อง ปรากฏว่าอาจจะท้องได้ ถัดกลายเป็นว่าการที่เจ้าชะตาไปชิล ไม่ ไม่ take action ต่อ ไม่ได้ไปกินยาคุมฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ กลายเป็น เพราะว่าเขาเชื่อไพ่ กลายเป็นว่าสุดท้ายท้อง อันนี้หมอดูก็จะซวยไปนะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเรื่องพวกนี้มันข้างในร่างกายแต่ละคนเนาะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการทายของเราไปมีผลกับเจ้าชะตาในแง่ไหนบ้าง ฉะนั้นถ้าคำตอบไม่ว่าทางใดก็ตามไม่เกิดประโยชน์กับเจ้าชะตาเลย อิงก็จะพิจารณาว่าไม่ทาย เพราะอิงก็จะถามเจ้าชะตาจริงๆว่าถ้าไพ่บอกว่าไม่ท้อง เจ้าชะตาจะสบายใจไหม คุณจะสบายใจจริงๆหรอ และถ้าเกิดว่าไพ่บอกว่าท้อง คุณจะทำยังไง อิงจะใช้วิธีซักกลับไปแบบนี้ ให้เจ้าชะตาคิด และสุดท้ายอิงก็จะสรุปว่าไม่ว่าจะทายแบบไหนขึ้นมา มันไม่มีประโยชน์กับเจ้าชะตาทั้งนั้นนะ มันจะมีแต่ทำให้เกิดความทุกข์ใจความเครียด อย่าดูเลย ไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าอยากรู้ ถ้าเราแบบไม่อยากท้อง อะ ตอนเนี้ยไปซื้อยาคุมฉุกเฉินมากิน ไปหาหมอไปปรึกษา อันเนี้ยจะไม่ท้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่า มีเขามีวิธีใส่ห่วงคุมกำเนิดหลังเพื่อเป็นการป้องกันฉุกเฉินด้วยซ้ำ ไปหาหมอ หมอจริงๆ หมอในโรงพยาบาลจะช่วยเรื่องนี้และช่วยตอบคำถามได้ดีกว่า หมอดูมากๆ นะ อิงก็จะบอกอย่างนี้ เป็นคลิปที่พูดเยอะมาก เป็นคลิปที่สั้นๆเนื้อหาไม่ไม่ยากแต่อิงรู้สึกเหนื่อยมาก อิงพักพอสในการอัดคลิปไปหลายรอบมาก ขอบอกเลย เอาละค่ะ เพื่อที่ได้จบคลิปนี้กัน เรามาเข้าสู่หัวข้อสุดท้ายท้ายคลิปนะคะ ที่อิงบอกไว้ก็คือวิธีป้องกันอาถรรพ์ของไพ่ถ้ามีทำอย่างไร ส่วนตัวอิงไม่ได้เชื่อว่าไพ่มีอาถรรพ์ไม่ได้ บันดาล โทษ บันดาล เรื่องดีไม่ดีอะไรให้แก่ใครได้ แล้วก็ไม่มีใครไปรับกรรมแทนใครได้ นี่คือความเชื่อส่วนตัวของอิง ถ้าใครไม่สบายใจจะเชื่อว่าไพ่มีอาถรรพ์เราไม่ควรไปรบกวนกรรมของเขา ถ้าเราไปทายให้เขารอดจากเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรจะมาจองเวรเราแทน ถ้าใครเชื่อแบบนั้นก็ไม่ผิด เพราะมันก็มีช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันที่อิงเชื่อแบบนั้น เอ่อ อิงก็เลยมาบอกวิธีป้องกัน สำหรับคนที่ไม่สบายใจนะคะ อิงเน้นป้องกันไว้ก่อน วิธีป้องกันก็คือ หนึ่ง ทำแบบนี้เลย ขั้นตอนนะคะ หนึ่ง อธิษฐานกับไพ่นะคะ หยิบไพ่มาเลย แล้วก็อธิษฐาน ความไพ่อย่างนี้ก่อนที่เรา ตอนที่เราได้ไพ่ใหม่มาทุก ทุกชุด ทุกสำรับเลย อธิษฐานกับเขา จับไพ่เอาไว้ อิงมักจะวางมือขวาแล้วเอามือซ้ายประกบแล้วก็จะอธิษฐานในใจว่า ฉันชื่ออะไร นามสกุลอะไร เป็นเจ้าของไพ่ เราขอให้ไพ่เนี่ย ถ้ามีของมีองค์มีเข้าใจฉันแล้วเนี่ย เมื่อเวลาทำนายออกมา ขอให้ทำนายโดยปกป้องตัวฉัน ซึ่งเป็นเจ้าของเอาไว้ ถ้าคำทำนายไหนจะนำภัยมาให้ฉัน หรือเป็นการไปรบกวนคนอื่น ทำให้ฉันเป็นบาป ก็ขอให้อย่าแสดงคำทำนายอันนั้นออกมา หรือถ้าจำเป็นจะต้องทายจริงๆ ก็ขอให้ขึ้นไพ่ มาบอกมาเตือนด้วยว่าไม่ควรทายเยอะ ประมาณนี้ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ บอกกับไพ่ไปได้เลยค่ะ หรือบางกรณีเจ้าชะตามาถามเรื่องเครียดๆอย่างเช่น เนี่ยช่วงนี้อ่ะก็อย่างอย่างที่ว่าไปเขาเป็นมะเร็ง เอ่อ เป็นโรคที่ประหลาดมากรักษาไม่หาย ช่วย ช่วยดูไพ่หน่อยได้ไหมว่าจะควรจะไปหาหมอคนไหนทางแก้ไง โอ้โห มาอย่างนี้เรารู้ละ บางทีมันก็เราดูออกเนาะ มันเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรม เราก็จะก่อนที่จะให้เจ้าชะตาจับไพ่เนี่ย หมอดูชิงจับไพ่ก่อนเลย แล้ว แล้วเตือนไพ่ ถ้ามีเรื่องอะไรจะซวยมาถึงฉัน <laughs> ช่วยปกป้องฉันไว้ด้วย ช่วยอย่าทาย ไม่ต้องเอาแม่นก็ได้ ขอแค่แม่นปานกลางแล้ว ฉันไม่ซวยไปด้วย <laughs> อิงจะพูดกับไพ่แบบนี้เลย เราเหมือนเพื่อนกัน ง่ายๆ อย่าทำฉันซวยไปด้วยนะ ช่วยฉันด้วย <laughs> เราต้องรอดไปด้วยกัน อิงก็จะบอกไพ่แบบนี้ นั่นแหละค่ะ แล้วไพ่เขาก็จะขึ้นให้แบบที่ถ้าเปิดมาเนี่ย ถ้าเขาให้เราทายก็แปลว่าทายได้นะ ประมาณนั้น ซึ่งอิงจะตกลงกับไพ่โดย โดยรู้กันเองอยู่แล้วว่า ถ้ามี ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วไม่อยากให้ฉันทายเนี่ย มีไพ่ใบไหนบ้าง เนี่ยค่ะ ของเซตอิงจะเป็นสามใบนี้ เวลาขึ้นมาเนี่ย เป็นเนี่ยสามใบนี้อิงถึงเอามาเป็นภาพเปิดของคลิปเลย เพราะมันสำคัญกับชีวิตอิงมากเลยนะ การทาย การรู้ใจของเขาแล้วเขารู้ใจเรา แล้วเราตกลงสัญลักษณ์ร่วมกันเนี่ย จูนกันติดเนี่ย มันสำคัญมาก เวลาขึ้นสามใบนี้มาในเรื่องที่มันไม่ควรทาย อิงจะรู้เลยว่าเขาบอกว่าไม่ต้องทายก็ได้ อย่างใบเนี้ยจะชัดมาก เขาจะขึ้นมาแล้วก็ขวางทุกใบเอาไว้ อย่างที่ที่อิงเคยบอกไปในคลิปแรกๆ ขวางเอาไว้ให้เราเห็นหมดแหละ ทายแต่ทายไม่ออก ทายก็จะทายแบบคลุมเครือ ฟันธงอะไรไม่ได้เลย ก็จะรู้แล้วว่าเขาไม่ได้อยากให้เราทาย หรือบางคนกรณีที่ดวงเขาดีมาก คือเราจะเคยเรียนแต่กรณีที่ดวงเขาไม่ดีแล้วเราไม่ควรทายใช่ไหม มันจะมีบางคนที่ดวงเขาดีมาก มีคนปกป้องคุ้มครองเขาไม่อยากให้เราทาย มันก็จะขึ้นไพ่ประมาณนี้มา หรือขึ้นไพ่สังฆราชมา ไม่ให้เราทาย ดวงเขาก็จะคลุมเครือ คลุมเครือทายไม่ออก อันนี้เราจะบอกได้ว่าไม่ใช่มีเรื่องไม่ดีหรอก แต่มีคนคุมดวงไว้ไม่ให้ทาย หรือ เป็นช่วงของชีวิตที่เขาจะต้องเรียนรู้เอง ตัดสินใจเอง ไม่ควรได้รับคำแนะนำจากไพ่ หรือคำแนะนำจากไพ่จะไปขัดขวางดวงดีของเขา ไพ่เลยขึ้นแบบนี้มา ทำให้ทายไม่ได้ ใช่ไหม บางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีคนคุมดวงอะไรหรอก อิงเชื่อว่าบางทีลึกๆก็คือ เขาจะต้องเรียนรู้บทเรียนนี้ของชีวิต และการรู้ไพ่ก่อนมันจะทำให้ให้กระทบต่ออนาคต หรือทำให้การเรียนรู้ของเขาไม่ประสบผลสำเร็จ ไพ่ก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าอย่าเพิ่งรู้ เนี่ย ถ้าคนดวงดีมักจะได้ใบนี้ มันจะทายยาก สังเกตไหม ไพ่พวกนี้มันจะทายยากด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว พอเปิดมายิ่งทายยากเข้าไปใหญ่ อิงจะเจอประมาณนี้ค่ะ หรืออีกทีนึงก็คือเป็นเซนส์เราเอง บางทีเปิดมาไม่ได้มีไพ่พวกนี้หรอก แต่เราทายไม่ออกเลย ไพ่ดูขัดกันไปหมด ขัดกันมาหมด ใบนี้ก็บอกจะดี เอ๊ะ ทำไมใบนี้มันบอกไม่ดีวะ ทั้งหมดตรงนี้บอกไม่ดี แต่ตรงนี้บอกดีมาก ม้วนไปม้วนมาหมด อันนี้ก็จะเป็นประเภท ดวงไม่เปิดให้หมอดู หรือเขาอาจจะไม่สมควรจะรู้ช่วงนั้น เราก็จะไม่ได้ทาย ตรงนี้ก็จะถือว่าไพ่ปกป้องเจ้าชะตา ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ควรรู้ เป็นไงคะ คลิปนี้อิงว่ามีประโยชน์มากเลย เพราะอิงรู้สึกอิงพูดเยอะมาก แล้วเนื้อหาเน้นๆไม่ค่อยออกนอกเรื่องเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหม หวังว่าจะไม่เหนื่อยสมองกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอิงจะมาสอนเรื่องเอ่อ การวางไพ่รูปแบบต่างๆ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะวางแบบไหนดี แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงแล้วกัน ยังไงในคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากเลยที่ติดตาม นี่ถ้าชอบกด subscribe ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆ อิงมีแปะไว้ตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ